ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถกระบะครับ มิตซู แอโร่บอดี้ครับนี่ฮะ แอล สองร้อย ครับ เครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าหก นะฮะนี่ฮะ บางคนอาจจะดูแบบ <laughs> เหมือนรถ สายตรวจป่ะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่รถสายตรวจนะคันนี้นะครับ เป็นรถนะฮะรถ อาสาครับจิตอาสานะครับ อยู่ที่ อำเภอวานอนครับจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นกู้ภัยครับกู้ภัยนะฮะนี่ฮะ ชมรม วี อาร์ กู้ภัยวานอนนะครับ อันนี้ก็ แยกอะไรครับลากมาครับ เมื่อกี้นี่ก็ เอาแบตมาลองสตาร์ทแล้วครับลองสตาร์ทแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวดู รอบๆก่อนครับเอามา จอดไว้ห้วยพึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะแยกอะไรครับ เนี่ย น่าจะแยกอะไร อะไรครับ เดี๋ยวมาดูว่า โทรศัพท์ทำไมเป็นอย่างนี้ ว่าจะได้ ชิ้นส่วนไหนบ้างครับ โดยรวมเป็นรถจอดนะครับ นี่ฮะ กู้ภัยครับ มาเดี๋ยวมาดูเลยนะฮะ เนี่ยเรือนทรงสวยอยู่นะครับ แต่คันนี้ เป็น ไม่มีเล่มนะครับเป็นใบซื้อขายให้นะครับตอนนี้ถ้าใครอยากยกนะ อยากยกคันนะครับ เอาไป หรืออะไรเองนะครับหรือว่าจะไป เข้าป่าเข้าดงเข้าไร่เข้าสวนนะครับ นี่ฮะ อันดับแรกก็ได้แม็กซิ่งนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ ทั้งสี่เส้นเลยครับ อันนี้ก็ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับยางเนี่ยโอ้ย ละอุแล้วครับพร้อมแตกนะฮะแต่ก็พอได้ครับ พอวิ่งขี่เล่นได้อยู่นะฮะ เนี่ยข้างหลังโหลดมาครับ โหลดมาน่าจะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสามนิ้วแล้วมั้ง ครับโหลดมาครับ แอล สองร้อย ครับ ช่วงล่างโอเคเลยนะครับช่วงล่างพวกคัสซีนะครับ ตกหลุมตกอะไรก็ไม่มีเสียงเตือนต่างๆนะครับ ส่วนกระบะตัวนี้นะครับพื้นยังดีอยู่นะ พื้นตรงนี้นะข้างล่างนะ ยังไม่มีผุนะครับ แล้วก็ยังเป็นเหล็กยังไม่กินสนิมเท่าไหร่นะครับ มันจะมาผุตรงนี้ฮะ ริมริมนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผุตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยข้างหลัง เนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ผุเยอะครับ เนี่ย ยังไม่เยอะครับยังใช้งานได้อยู่ เนี่ยยังมีแม็กอยู่นะฮะ แม็กไรเนอร์ครับ นี่ฮะโอ้โห ระบบกระแทกเปิดไม่ได้ เนี่ยมิตซูเสียอย่างเดียวนี่แหละมันมัน ตรงกลางนะครับมันจะมีชอบมีปัญหาถ้ากระบะโก่งกระบะอะไรก็เปิดออกยากครับ ช่วงล่างครับเนี่ยกระบะเห็นไหม ยังโอเคเลยนะครับ แต่กระบะก็เริ่มสีแตกแล้วครับเนี่ย สีแตกแล้วทำสีมาใหม่ อันนี้ก็เป็นไม่ใช่งานสติกเกอร์แล้วมั้งนี่โอ้งานสติกเกอร์ครับ ไม่ใช่งานสีครับตัวนี้ติดสติกเกอร์เอา แม็กซิ่งครับใครหาอยู่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เนี่ย ช่วงล่างโอเคเลยครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะผุตรงนี้ครับ อันนี้ก็หลุดแล้ว ตาไฟ สภาพนี้เชื่อไหมครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลย ฮะ ผมเปิดแอร์ดูแอร์เย็นเลยนะครับ นี่ฮะ มามาดูภายใน ถอดทุกชิ้นส่วนครับ ประตู สุดแล้วครับ หนีบกันแล้วครับชอบเป็นรถเก่าๆหนีบกันตรงนี้ อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะนี่ แผงข้างประตูแต่ตัวนี้เขาเชื่อมแล้วนะครับ น็อตมันหลุดมันเลยเชื่อม เอาพวงมาลัยบิ๊กเอ็มมาใส่อีก แอโร่มันจะมีเข็มวัดรอบนะครับเข็มวัดรอบขึ้นนะครับ แต่เข็มไม้เนี่ยไม่รู้ว่ามันขึ้นไหมเพราะว่าผมไม่ได้ขับนะครับเพราะว่าคลัตช์มันตายครับจอด นะฮะคลัตช์มันเหยียบไม่ลงแล้วมันลูกยางมันตาย คราวนี้ถ้าไปไล่ระบบคลัตช์นะก็น่าจะขี่ได้นะครับ ระบบแอร์อะไรก็เย็นอยู่ เนี่ยข้างบนก็ยังโอเคอยู่นะครับ เหมือนทำมาใหม่นะผมว่าเนี่ยฮะ ตรงนั้นก็เหมือนทำมาใหม่นะครับ หุ้มเบาะหุ้มอะไรนะฮะเบาะก็ยังโอเคเลย หุ้มเบาะนะครับแต่รางตัวนี้ ยังใช้งานได้ครับ แต่ไม่ดีดนะครับ ต้องผลักแล้วก็กดตรงนี้ลงครับถึงจะอยู่นี่ฮะ สปริงน่าจะเสีย แต่ยังใช้งานได้ไม่ปกติ แต่ ยังได้อยู่นะฮะ เบาะก็หุ้มมาแบบ รับเอวเลยตัวนี้ ข้างหลังก็หุ้มมานะครับแคปเล็กนี่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนขับนั่งหรอก อยู่นี่ ภายในครับ อันนี้ ไม่แนะนำให้ใส่นะครับพวกนี้ เนี่ย กระจกพวกนี้นะ เพราะว่ามันทำให้ ตัวข้างหลังมันอ่อนอ่อนแล้วมันทำให้มันไม่อยู่เลยนะครับ ตัวกระจกเดิมๆทำให้เสียไปเลย นี่ตัวนี้ก็หุ้มใหม่นะนี่ บังแดด มาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ โอ้ร้อนครับ เครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าหก นี่ฮะ แบตนี่ไม่มีมานะครับผมเอาแบตคันนี้นะครับใส่ นี่ฮะแบตอยู่นี่แต่ไม่มีไฟแต่ผมก็เอาแบตรถของผมแล้วมาใส่แทน นะ ที่แรกผมว่าจะไล่คัดนะครับผมว่าจะไล่คัดลองขับขับดู แต่ผมไปเห็นมันซึมเลยผมเลยไปทำนะครับ เนี่ย มันหยดลงตรงนี้ครับตรงแป๊บนะครับ หยดป๊อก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 เป็นรูเลยเห็นไหมฮะนี่ฮะ เครื่องนี้เครื่องดีอยู่นะครับ เนี่ย แห้งๆเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรทำอะไรเลย เนี่ยคอมแอร์ก็ยังไม่ใหม่อยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะฮะ ทำแอร์ เปิดแอร์ดูเย็นเฉยแต่คอมแอร์ยังไม่ใหม่อยู่ นี่ฮะ พวงมาลัย power ครับ เนี่ยน้ำมันก็ยังมีนะครับคือตรงนี้มันไหล เติมจากนี้เต็มมันเลยไหลลงมาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยน้ำมันยังมีอยู่นะครับ ส่วนพวงมาลัย power ก็เนี่ยไม่เยิ้มนะครับ น่าจะเป็น คราบน้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันเบรกมันไหลลงนะครับ เนี่ยยังไม่เยิ้มเลย ตัวตั้งก็ยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือๆอยู่ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับหม้อน้ำก็ยังแผงยังโอเคอยู่ หม้อน้ำ ไม่ได้ พอดีผมถอดแบตมันก็เลยขั้วตัวนี้ไปโดน กาวมันก็เลยดับนะครับ ก็เลยเข็นเข้ามาไว้ ว่าจะขับลองดูอยู่ นี่ฮะ มาใครหาอยู่ แอโร่บอดี้ ครับ นี่ฮะ ไม่ใช่รถสายตรวจครับ เป็นรถ กู้ภัย กู้ชีพ เนี่ยประตูฟิล์มยังโอเคเลย ข้างนี้ก็เหมือนกันครับเบาะ โอ้ตัวนี้ไปจิ้มนี่ขาดเลย เสียดาย สปริงเสีย แยกครับ แยกทุกชิ้นส่วนครับผม ไปครับผม ไปหาอะไรอยู่หรือว่าจะยกในคันนะครับ ลองมาคุยกันครับ แม็กนี่ไม่ไม่ขายนะ ไม่แยกขายนะครับขายขายพร้อมกระบะเลย นะฮะเพราะว่า ถ้าถอดออกมาแล้วมันจะไม่สวยผมเลยไม่อยากถอดนะครับ เพราะว่าแอร์แม็กตัวนี้ก็ยี่ห้อดีนะครับเนี่ย แข็งนะผมใช้อยู่นะครับยี่ห้อนี้นี่ฮะ รางที่ถี่แข็งแข็งหนาๆเลย รางตัวนี้นะครับ เนี่ยโอ้เสียดายถ้าคัดมีแจ๋วเลย ครับ โอ้โห ขับเล่นเลย ไปครับผมใครหาอยู่นะฮะอยู่ห้วยพึ่งครับคันนี้ อะไรแม็กเมิกนี่แยกหมดนะครับ ใครอยากได้อะไร ตัวไหนก็ลองมาดูครับ แต่อะไรเล็กๆน้อยๆผมยังไม่แยกนะ อย่างเช่น พวกกาบพวกเบาะพวกอะไรนะครับยังไม่แยกนะครับผมขอเอาเครื่องออกก่อนนะครับคันนี้ เอาเครื่องออกก่อน หรือว่าเอาแม็กนะครับแม็กทั้งสี่เส้นออกก่อนเอาของใหญ่ๆออกก่อนแบบหม้อน้ำนี่ยังไม่แยกอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เผื่อมันมีคนเอาไป ขับ ขนขี้ยงขี้ยางนะครับเข้านาเข้าไร่เข้าสวนนะครับ หรือว่าจะไปทำอีแตนอย่างนี้นะครับเขายกตัวถังออกไปทำอีแตนอย่างนี้ก็ แล้วแต่ใครจะไปทำนะครับ แต่ขอแยกกับชิ้นใหญ่ๆก่อนครับผม พวกกระจกมองข้างหรือรางประตูพวกนี้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ